สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ในช่วงราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แต่ละกองทัพต่างก็แสดงแสนยานุภาพกันเต็มที่ มีอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆ ก็นำออกมาใช้ หลังจากความไม่สงบจบลง ทุกสิ่งที่เคยใช้กลับถูกทิ้งกระจายไว้ตามที่ต่างๆทั่วโลก แต่ก็มีคนตาดีไปพบสิ่งเหล่านี้เข้าจนได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด บังเกอร์ หรือแม้กระทั่งโมเดลทหาร ที่ดูละม้ายคล้ายของศักดิ์สิทธิ์บ้านเรา แต่ละชิ้นจะน่าเหลือเชื่อเกินเบอร์แค่ไหน ไปอึ้งพร้อมกันในคลิปนี้เลย เรามี TopSib Box ชมใหม่ ให้คุณอร่อยจุใจในปริมาณเพิ่มขึ้นกว่าเดิม มีขนมใหม่ๆรสชาติอร่อยๆเพียบ เช่น คิดช็อกโก้ ลูกอม ดี ไอ วาย คิดแครสชาติใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย ย้ำ Enjoy และแชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้มากขึ้น มาเลย สั่งซื้อกล่องของเราผ่าน ไลน์ แอด แอท topsib แอท ที โอ พี เอส ไอ บี แอท topsib ลิงก์ใต้ description ป้อมบูแซน ในบริเวณทะเลหรือปากแม่น้ำที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ มักมีการสร้างป้อมปราการคอยเฝ้าระวัง เช่นเดียวกับที่ปากแม่น้ำฮัมเบอร์ ทางตอนเหนือของอังกฤษ จะพบว่ามีป้อมร้างแห่งหนึ่ง ดีไซน์ไม่เหมือนใคร นั่นคือป้อมบูแซนที่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เพื่อใช้ในการสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ ป้องกันประเทศจากศัตรู จนกระทั่งการสู้รบครั้งใหญ่ครั้งที่สองเริ่มขึ้น บูแซนป้อมปราการขนาดใหญ่สี่ชั้น ที่มีเกราะหนาถึง สามสิบ เซนติเมตร รองรับกำลังพลได้ถึง สองร้อย นาย ก็เปิดใช้งานอีกครั้ง โดยมีการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมติดตั้งตะข่ายใต้น้ำเพื่อป้องกันเรือดำน้ำ เรียกว่าในตอนนั้นทันสมัยเกินเบอร์สุดๆ แต่ภายหลังสมรภูมิครั้งใหญ่ ป้อมก็ถูกทิ้งร้างไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่นี่ก็ถูกขายต่อให้กับมูลนิธิหนึ่ง เพื่อใช้เป็นสถานที่บำบัด ก่อนจะล้มเลิกไป และนำมาประมูลขายไปได้ด้วยมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท เครื่องบิน เบล พี สามสิบเก้า ในทะเลสาบมาดยาอาจไม่ได้มีแค่น้ำเท่านั้น แต่มีคนไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์กว่านั้น นั่นคือเครื่องบินโจมตี เบล พี สามสิบเก้า คิว เอ อโคบรา สัญชาติอเมริกัน เมื่อปี สองพันสี่ หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดเครื่องบินสหรัฐไม่อยู่ในรัสเซีย แต่จริงๆแล้ว เบล พี สามสิบเก้า เป็นเครื่องบินของกองทัพสหภาพโซเวียตในอดีต ที่ซื้อจากสหรัฐมาประจำการเพื่อใช้ต่อต้านกองทัพเยอรมัน แสนยานุภาพไม่ต้องพูดถึง เล่นงานจนเครื่องบินรบเยอรมันตกไปหลายลำ จนได้รับการขนานนามว่างูเห่าน้อย ทว่าเบล พี สามสิบเก้า คิว หนึ่งใน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลำ ของโซเวียตก็ถูกโจมตีจนตกลงไปในทะเลสาบใกล้เมืองมูมันส์ โดยมีบันทึกว่าสูญหายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ก่อนจะถูกพบเข้านี้แหละ แม้จะจมมานานกว่า หกสิบ ปี และถูกปกคลุมด้วยตะกอน แต่ก็มีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ปัจจุบันถูกส่งไปตั้งแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์อวกาศในแอร์การา นิวยอร์กแล้ว ใครสนใจก็บินไปชมกันได้ สุสานเรือลันเดอร์เวนเนก สุสานเรือบนโลกนี้มีอยู่หลายแห่ง แต่หนึ่งในนั้นที่ถูกค้นพบก็คือลันเดอร์เวนเนกซึ่งจริงๆแล้วเป็นสุสานเรือพลเรือนที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่แห่งนี้ถูกกองทัพเยอรมันยึดครองเพื่อใช้เป็นฐานทัพ พอการสู้รบสิ้นสุดลง เรือจำนวนหนึ่งก็ถูกย้ายออกไป และมันก็กลายเป็นสุสานของเรือรบหลายลำที่ใช้ปฏิบัติภารกิจช่วงความตึงเครียดระหว่างโซเวียตกับสหรัฐ แม้ซากเรือบางส่วนจะถูกย้ายออกไปใช้เป็นเขื่อนกั้นคลื่น ขณะที่บางลำก็ถูกลากออกไปใช้เป็นเป้าหมายการซ้อมรบทางทะเล แต่ยังคงมีเรือจำนวนมากถูกทิ้งอยู่ที่นี่ อย่างเช่น เรือรบคอนเบิร์ตของฝรั่งเศส และเรือขนส่งไฮโดรฟอยล์โคเมตาที่สร้างโดยโซเวียต แต่ช่วงหลังนี้การสู้รบน้อยลง คงมีเรือรบมาทิ้งน้อยลงแล้วล่ะ ปืนและอาวุธในแม่น้ำเกเรก เรื่องก็มีว่าพ่อลูกคู่หนึ่งกำลังค้นหาสมบัติในแม่น้ำเกเรกใกล้กับบริดจ์วอเตอร์ แทนที่จะเจอสมบัติกลับพบอาวุธปืนกว่า สามสิบ กระบอก จึงตัดสินใจแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ ตอนแรกคาดว่ามันน่าจะถูกใช้ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แต่ผู้เชี่ยวชาญพบว่ามันคืออาวุธปืน สมัยการต่อสู้กลางเมืองของสหรัฐ และปืนคาบศิลาในปี หนึ่งพันแปดร้อย รวมอยู่ด้วย และไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการพบอาวุธที่นี่ เพราะเมื่อปี สองพันสิบห้า ก็มีผู้พบปืนอย่างน้อย แปดสิบ กระบอกในบริเวณเดียวกัน นอกจากนี้ยังพบปืนที่ผลิตหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อย่างเช่น ซี แซ โมเดล ยี่สิบห้า โค เอ็ม สิบหก และ เอฟ เอ็น ซี เอ แอล ของเบลเยียมอีกด้วย จึงกลายเป็นปริศนาให้คิดต่อว่าอาวุธต่างยุคต่างสมัยมาถูกทิ้งรวมไว้ที่นี่ได้อย่างไร และใครเป็นคนนำมาทิ้งกันแน่ รถถังอเมริกันในฟิลิปปินส์ ในช่วงการสู้รบระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฟิลิปปินส์ถือเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดระหว่างกองทัพญี่ปุ่นกับสหรัฐ ดังนั้นเศษซากหลังจากการสู้รบจึงพบได้อยู่บ่อยๆ หนึ่งในนั้นก็คือซากรถถัง เอ็ม ไฟว์ เอ วัน Stuart ที่ถูกพบอยู่ใต้โคลนในแม่น้ำดากูซุงกัน มีการคาดการณ์ว่ารถถังน่าจะถูกโจมตีจากเครื่องบินรบญี่ปุ่น ขณะที่กำลังข้ามสะพานเหนือแม่น้ำดากูซุงกัน จึงตกลงไปในแม่น้ำ ยังไงก็ตาม มีการค้นพบตำแหน่งของรถถังคันนี้มาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และพยายามที่จะกู้ซากรถถังขึ้นมา แต่ล้มเหลว จนกระทั่งในเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบ เทศบาลสามารถปฏิบัติการกู้ซากที่เหลือ เพียงครึ่งคันขึ้นมาได้สำเร็จ ฟื้นฟูสภาพให้สมบูรณ์ และนำไปจัดแสดงในวันครบรอบการยอมแพ้ของกองทัพญี่ปุ่น แหม มีวาระนี้เอง ถึงลงมือเก็บกู้จนสำเร็จ ดอเกซักเดบังเกอร์ไฟว์ไนตี้ไนน์ ใครเห็นบังเกอร์ที่ถูกผ่าแบ่งเป็นสองซีกของดอเกซักเดบังเกอร์ไฟว์ไนตี้ไนน์ในเนเธอร์แลนด์ต้องสงสัยกันบ้างแล้วว่าสร้างมาสำหรับป้องกันจริงหรือเปล่า เพราะดีไซน์เหมือนถูกสร้างขึ้นมาให้ผู้คนมาเยี่ยมชม และถ่ายเซลฟี่กันตามสมัยนิยมมากกว่า ส่วนที่มาที่ไปของบังเกอร์แห่งนี้มันถูกสร้างขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นบังเกอร์คอนกรีตที่หนาถึง สอง เมตร สามารถป้องกันการโจมตีด้วยระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองรับทหารได้ สิบสาม นาย แต่หลังจากการสู้รบจบลงที่นี่ก็ถูกทิ้งร้าง จนกระทั่งในปี สองพันสิบ มีคนมาพบเข้า จึงทำการรีโนเวทใหม่ ด้วยการผ่าบังเกอร์ออกเป็นสองส่วน และสร้างบันไดผ่านไปยังแม่น้ำ ทำให้กลายเป็นสถานที่ที่สวยงาม แปลกตา และยังเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยม ที่ใครผ่านไปผ่านมาไม่พลาดที่จะไปเซลฟี่ อวดโซเชียลกันสักหน่อย จนแทบจะลืมไปเลยว่าเคยเป็นบังเกอร์มาก่อน โมเดลทหาร นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ค้นพบจากยุคการต่อสู้ที่ดีต่อใจก็ได้สำหรับตุ๊กตาทหารที่ถูกพบอยู่ใต้บ้านของหญิงสาวคนหนึ่งในอิปสวิชทั้งนี้พบว่าต้นแบบน่าจะเป็นทหารออสเตรเลียที่สร้างโดยบริษัทไดคัสโปรดักในบริสเบนที่น่าสนใจคือตุ๊กตาทหารที่พบผลิตด้วยอลูมิเนียมโดยกรรมวิธีการหล่อสันนิษฐานว่าน่าจะผลิตขึ้นหลังการต่อสู้สิ้นสุดแล้วเพราะในช่วงการสู้รบจะไม่อนุญาตให้ใช้อลูมิเนียมที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ตุ๊กตาทหารของเล่นตัวเล็กๆสูงแค่ราวหกเซนติเมตรเท่านั้นนี่ถ้าตอนที่พบมีเศษทองติดอยู่แล้วก็ใช่เลยอาจจะเป็นของขลังให้เหล่าทหารพกติดตัวเพื่อความแคล้วคลาดจากภัยอันตรายในสนามรบแน่นอน แคปซูลกาลเวลาของกองทัพเยอรมัน น้ำท่วมเป็นเหตุสังเกตได้เลยทำให้ชายคนนี้ตัดสินใจรีโนเวทบ้านคุณป้าในเฮเกนเยอรมนีซะเลยแต่ขณะที่เขากำลังดึงแผ่นยิปซัมที่ผุพังออกก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะเจ้าตัวพบกับแคปซูลกาลเวลาสมัยตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในโพรงเข้านะสิมีทั้งหนังสือพิมพ์หน้ากากกันพิษสนับมือปืนพกและอื่นๆอีกเพียบหลังจากอัญเชิญผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบก็พบว่ามันเป็นของกองทัพเยอรมันจริงแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่าหนุ่มคนนี้ก็แอบตกใจพร้อมกับยืนยันว่าบ้านหลังนี้ถูกซื้อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดๆของกองทัพเยอรมันทั้งสิ้นส่วนข้าวของต่างๆมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรนั้นยังไม่ทราบเหตุผลเนื่องจากตนเองก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าแคปซูลกาลเวลานี้อาจถูกซ่อนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กองกำลังพันธมิตรทำลายก็ได้ ระเบิดในแม่น้ำไรน์ หนึ่งในสิ่งที่หลงเหลือจากการสู้รบมากที่สุด มักเป็นของจำพวกระเบิด และที่เมืองโคเบน ทางตะวันตกของเยอรมนี ซึ่งเป็นสมรภูมิสำคัญ มีการค้นพบระเบิดที่ถูกทิ้งลงมา จากเครื่องบินรบของอเมริกาและอังกฤษ ในช่วงปีสุดท้ายของการสู้รบครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ใต้แม่น้ำไรน์ แต่เนื่องจากระดับน้ำลดต่ำลงมากเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ทำให้เห็นระเบิดโผล่ขึ้นมาจากน้ำถึงสองลูก ลูกแรกเป็นระเบิดขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยพบขนาด หนึ่งจุดแปด ตัน ซึ่งเป็นระเบิดของอังกฤษ ส่วนอีกลูกเป็นของสหรัฐ แม้จะมีขนาดเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม แต่ก็เป็นระเบิดแรงดันสูงที่อานุภาพทำลายล้างไม่ด้อยไปกว่ากันสักเท่าไหร่ แน่ล่ะ งานนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ต้องอพยพชาวเมืองในรัศมี สอง กิโลเมตรออกไปก่อน และใช้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดถึง สองพันห้าร้อย นาย ในการเก็บกู้ระเบิดทั้งสองลูก โชคดีที่ปฏิบัติการเป็นไปได้ด้วยดี จึงสามารถอัญเชิญระเบิดทั้งสองลูกออกไปได้สำเร็จ ซากเรือซิเบลโล ภัยแล้งในอิตาลีที่ส่งผลให้แม่น้ำโปตื้นเขิน ไม่เพียงแค่ทำให้ประชาชนคนอิตาลีเดือดร้อนเท่านั้น มันยังทำให้เราได้พบสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่หายสาบสูญไปตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ด้วย และนั่นก็คือเรือซิเบลโล เรือขนส่งไม้ความยาว สี่สิบแปด เมตรนั่นเอง สันนิษฐานว่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เรือถูกระเบิดจากเครื่องบินของกองทัพสหรัฐ จนจมลงไปอยู่ใต้แม่น้ำ ในระหว่างการขนส่งไม้ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกกับเมืองเครโมนาในอิตาลี ซึ่งมันคงจะซ่อนจากสายตาผู้คนไปได้อีกนานแสนนาน หากว่าไม่มีภัยแล้งที่เลวร้ายที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี เกิดขึ้นในอิตาลี ทำให้แม่น้ำโปลดระดับลงเหลือเพียง สองจุดเจ็ด เมตร จนทำให้สามารถมองเห็นซากเรือได้เต็มลำ นี่สินะที่เรียกว่าน้ำลดเรือผุด บังเกอร์ใต้ดินเมืองเนเปิล รู้หรือไม่ว่าใต้ดินของเมืองเนเปิลอิตาลี มีเครือข่ายใต้ดินที่ลึกลงไปใต้ดิน สี่สิบ เมตร มีความยาวถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรอยู่ด้วย มันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สี่ ก่อนคริสตกาล เพื่อใช้เป็นท่อส่งน้ำให้ชาวเมืองมายาวนาน จนกระทั่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่นี่ก็ถูกดัดแปลงให้เป็นที่หลบภัยทางอากาศแทน เมื่อการสู้รบจบลง มันยังคงทิ้งร่องรอยหลายอย่างเอาไว้ และในปี สองพันสิบห้า ขณะที่มีการตรวจสอบสภาพของเมืองหินใต้ย่าน มอนเตดีดิโอ ก็ต้องตื่นตาตื่นใจ เมื่อพบอาวุธและยานพาหนะที่ใช้ในการสู้รบเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีก่อน ซุกซ่อนอยู่ ทำให้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความลึกลับซับซ้อน น่าค้นหาอยู่แล้ว ยิ่งน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ